สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าอยากเข้าใจคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งตัวเองให้ลึกซึ้งกว่านี้
ครับผม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลย
คือความสงสัยเรื่องนี้มีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณเลย แต่ว่าปัจจุบันเราก็มีเครื่องมือทางจิตวิทยา มีข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันช่วยให้เรามองเห็นอะไรเกี่ยวกับบุคลิกภาพ แรงจูงใจแล้วก็อารมณ์ของคนเราได้บ้าง
ครับ การเข้าใจเรื่องนี้มันสำคัญมากจริงๆนะครับ เพราะมันส่งผลต่อชีวิตเราแทบทุกด้านเลย
ใช่ค่ะ
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็มีหลายแนวคิดนะ แต่ที่ดูจะเป็นพื้นฐานที่ยอมรับกันกว้างขวางหน่อยในยุคนี้ก็คือ Big Five หรือ OCEAN
อ๋อ โอเชียนที่เป็นตัวย่อใช่ไหมคะ
ครับผม OCEAN มองบุคลิกภาพเป็น 5 มิติหลักๆ ก็คือ openness การเปิดรับประสบการณ์
ค่ะ
conscientiousness หรือความมีมโนธรรม ความพิถีพิถัน
ค่ะค่ะ
extroversion การแสดงตัว agreeableness ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ neuroticism คือความไม่มั่นคงทางอารมณ์
ครบ 5 ตัวพอดี
ครับ สิ่งสำคัญคือแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นสเปกตรัมนะ ไม่ใช่ว่ามีหรือไม่มีไปเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าคนเราไม่ใช่แค่เปิดหรือไม่เปิด แต่มีระดับความเปิดรับที่ต่างกันไป
ถูกต้องครับ
แล้วข้อมูลที่เรามีชี้ให้เห็นอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับลักษณะพวกนี้บ้างค่ะ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
คือเรื่อง conscientiousness ความพิถีพิถันนี่แหละ
ค่ะ
ข้อมูลชี้ว่ามันสัมพันธ์ค่อนข้างมากเลยนะครับ กับความสำเร็จในการทำเป้าหมายระยะยาวให้สำเร็จ
อืม ก็น่าจะจริงนะคะ
ครับ ซึ่งอาจจะดูเหมือนชัดเจนนะ แต่ที่ลึกลงไปคือ คนที่มีลักษณะนี้สูงๆเนี่ย เขามักจะรับมือกับความผิดหวังระหว่างทางได้ดีกว่า
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
คือเขามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนะครับ ไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนตัวโดยตรง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้ก็ช่วยอธิบายได้เยอะเลยนะคะ ว่าทำไมบางคนถึงแบบดูมุ่งมั่น กัดไม่ปล่อยกับเป้าหมายได้นานกว่าคนอื่น
ใช่ครับ
แล้วพวกเครื่องมืออื่นๆล่ะคะ อย่าง MBTI หรือ Enneagram ที่คนนิยมใช้กันเยอะๆ แหล่งข้อมูลเราพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
กล่าวถึงเหมือนกันครับ คือมองว่าเครื่องมือเหล่านี้ก็ให้มุมมองที่น่าสนใจได้นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ Enneagram ที่จะไปเน้นเรื่องแรงจูงใจพื้นฐาน
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ
เน้นแรงจูงใจแต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน
ค่ะ
อย่าง MBTI เนี่ยผลมันก็อาจจะไม่ได้เสถียรมากนัก
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
ครับ อาจจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ หรือการที่แบ่งคนเป็นประเภทชัดเจนไปเลยเนี่ย บางทีมันก็อาจจะทำให้เรามองข้ามความซับซ้อนจริง ๆ ของแต่ละคนไปได้
อืม จริงค่ะ
ก็เลยอาจจะเหมาะกับการใช้เพื่อเริ่มต้นทำความเข้าใจตัวเองมากกว่า หรือเป็นจุดเริ่มคุยกันมากกว่าจะเอาไปตัดสินคนอื่นเป๊ะๆนะครับ
เข้าใจค่ะ งั้นนอกจากการใช้แบบทดสอบ การสังเกตพฤติกรรมตรงหน้าก็น่าจะสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ที่แสดงออกมา
ถูกต้องเลยครับ การอ่านสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูดหรือ non-verbal cues เนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
มันมีทั้งการแสดงออกที่ชัดเจนที่เรียกว่า macro expressions
อือฮึ
แล้วก็มีที่เกิดขึ้นเร็วมากๆ เร็วแบบเสี้ยววินาทีจนแทบไม่รู้ตัว อันนี้เรียกว่า micro expressions
Micro expressions
ครับ ซึ่งงานวิจัยของ Paul Ekman ที่อยู่ในหลังข้อมูลของเราเนี่ย ก็ชี้ว่ามันเชื่อมโยงกับอารมณ์สากลที่คนเรามีเหมือนกัน
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
อย่างเช่น แวบเดียวที่มุมปากข้างหนึ่งยกขึ้นนิดเดียว แบบแวบเดียวจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
อาจจะบ่งบอกถึงความรู้สึกดูแคลนที่ซ่อนอยู่ลึกๆ แม้ว่าเจ้าตัวกำลังยิ้มอยู่ก็ตาม
โห แค่เสี้ยววินาทีก็บอกอะไรได้ขนาดนั้นเลย
ครับผม
การเข้าใจสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ คงเชื่อมโยงกับเรื่องความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ ที่ Daniel Goleman พูดถึงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
โดยเฉพาะมิติของการเข้าใจอารมณ์คนอื่น หรือ social awareness
ใช่ครับ ใช่เลย ตัวอย่างเรื่องชาร์ลอตกับเดเร็กในข้อมูลของเราอธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือเดเร็กอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องทรงผมใหม่ของชาร์ลอตเป็นพิเศษหรอกครับ แต่เขาสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา
อืม สิ่งที่ซ่อนอยู่
ครับ คือความต้องการการยอมรับความรู้สึกดีๆ ของเธอ เขาเลยตอบสนองต่อความต้องการทางอารมณ์ตรงนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องทรงผมภายนอก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
นี่แหละครับคือแก่นของการตระหนักรู้อารมณ์ผู้อื่น คือการฟังสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคำพูด น้ำเสียง หรือท่าทางต่าง
การเข้าใจอารมณ์คนอื่นได้ดีแบบนี้ มันก็พาเราไปสู่คำถามที่ลึกกว่าว่า เอ๊ะ แล้วอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังพฤติกรรมเหล่านั้น ทำไมคนเราถึงทำสิ่งต่างๆ ที่เราทำ
ๆ นั่นคือเรื่องของแรงจูงใจครับ หรือ motivation
ค่ะ
หลักการพื้นฐานที่แหล่งข้อมูลย้ำเลยก็คือ มนุษย์เราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยการแสวงหาความสุข และหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด
ค่ะ อันนี้คลาสสิก
ครับ แต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเรามักจะให้น้ำหนักกับการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดมากกว่านิดนึง
อ๋อ เหรอคะ น่าสนใจ
ครับ นอกจากนี้ก็มีทฤษฎีอย่างลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ที่ชี้ว่าเรามีความต้องการเป็นลำดับขั้นจากพื้นฐานอย่างอาหารความปลอดภัย ไปสู่ความซับซ้อนขึ้นเรื่อย
ความสัมพันธ์ การเห็นคุณค่าในตัวเอง
ๆ ใช่ครับ หรือทฤษฎีของแมคคลีแลนด์ที่บอกว่าคนเรามีแรงขับเคลื่อนหลักๆ ต่างกันไป อาจจะต้องการความสำเร็จ achievement ต้องการความผูกพัน affiliation หรือต้องการอำนาจ power
อืม
การเข้าใจว่าอะไรคือแรงขับที่สำคัญของคนคนหนึ่ง ก็จะช่วยให้เราเข้าใจการตัดสินใจหรือพฤติกรรมของเขาได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
แต่บางทีการกระทำของเรามันก็ดูเหมือนจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ นะคะ เหมือนเราพยายามปกป้องตัวเองยังไงไม่รู้
อันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ากลไกป้องกันตนเอง หรือ defense mechanisms
ค่ะ กลไกป้องกันตนเอง
ครับ เช่นการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง หรือ rationalization
อ๋อ
เพื่อให้รู้สึกดีกับการตัดสินใจที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ อย่างการบอกว่าซื้อของแพงชิ้นนี้เพราะจำเป็นจริง ๆ ทั้งที่อาจจะเป็นแค่อารมณ์อยากได้ชั่ววูบ
เจ็บเลยค่ะ
ครับผม การตระหนักถึงกลไกเหล่านี้ในตัวเอง แล้วก็ในคนอื่นเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญของการทำความเข้าใจเหมือนกัน
ซึ่งรากฐานของพฤติกรรมต่างๆ แรงจูงใจหรือแม้แต่กลไกป้องกันตัวเองพวกนี้ ส่วนหนึ่งก็คงมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก โดยเฉพาะเรื่องความผูกพันใช่ไหมคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ รูปแบบความผูกพันหรือ attachment styles ที่ก่อตัวขึ้นในวัยเด็กเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบมั่นคง secure หรือแบบไม่มั่นคง insecure
ค่ะ แบบไม่มั่นคงก็มีหลายแบบอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเช่นแบบวิตกกังวล anxious preoccupied หรือแบบหลีกเลี่ยง dismissive avoidance พวกนี้มักจะส่งผลต่อรูปแบบความสัมพันธ์ของเราในวัยผู้ใหญ่ด้วย
ส่งผลยาวเลย
ครับ รวมถึงความนับถือตนเองด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้รับอิทธิพลมาจากรูปแบบการเลี้ยงดู หรือ parenting styles ที่เราได้รับมาอีกทีหนึ่ง
มีหลายแบบเลยนะคะ ทั้งแบบเข้มงวด แบบตามใจ แบบไม่ใส่ใจ แบบที่ใช้เหตุผล
ครับผม แต่ละแบบก็ส่งผลต่อพัฒนาการต่างกันไป
ฟังดูแล้วการจะเข้าใจใครสักคน หรือแม้แต่เข้าใจตัวเอง มันเหมือนกับการประติดประต่อภาพใหญ่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ต้องใช้ทั้งการสังเกต การตั้งคำถาม แล้วก็การนำกรอบแนวคิดต่างๆ มาช่วยมองช่วยทำความเข้าใจ
ถูกต้องครับ
มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะ ต้องอาศัยการสังเกตอย่างใส่ใจ ควบคู่ไปกับการใช้เครื่องมือเหล่านี้ เพื่อส่องให้เห็นสิ่งที่อยู่ลึกลงไป
ค่ะ ทั้งบุคลิกภาพ แรงจูงใจ อารมณ์ที่ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งทักษะเหล่านี้ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราเข้าใจคนอื่น สร้างสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ แต่มันยังสะท้อนกลับมาทำให้เราเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งขึ้นด้วย
แน่นอนค่ะ
นำไปสู่การตัดสินใจที่มันสอดคล้องกับตัวตนของเราจริง ๆ มากขึ้น
ครับ และข้อคิดที่เราอยากฝากไว้ปิดท้ายวันนี้ก็คือ บางทีการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจเขา อาจจะแยกไม่ออกจากการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจเราเลยก็ได้นะคะ
อืม จริงค่ะ การผสมผสานมุมมองที่เรามีต่อผู้อื่น เข้ากับการสำรวจและตระหนักรู้ในตนเองอย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของการนำทางชีวิต และการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่างแท้จริง